สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นสองจอนะครับ ก็คือจะมีจอหลักจอหนึ่งแล้วก็มีจอ Ringmaster ตัวหนึ่งตาม buff ตาม heal ให้นะครับ ก็จะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยก็คือผมเนี่ย อันนี้จะเป็นหน้าจอเดียวนะครับ ก็คือแบ่งครึ่งนะครับ หน้าจอหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกจอหนึ่งครึ่งหนึ่งนะครับ โดยที่ผมจะแบ่งจอหลักอยู่ขวามือนะครับ ส่วนจอซ้ายเนี่ยจะเป็นจอรองนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ ซึ่งวิธีลากเนี่ยก็ง่ายๆเลย วิธีเล่นเนี่ยสองจอเนี่ย หลังจากที่เราแบ่งครึ่งแล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครมีหน้าจอสองหน้าจอเนี่ย สามารถเอาจอเต็มได้ทั้งสองหน้าจอเลยนะครับ ก็ปกติที่ผมเล่นเนี่ย เอาจะหน้าจอหลักเนี่ยจะใช้เป็นตัวหลัก ส่วนจอเล็กเนี่ย จอจอที่สองเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวรองนะครับ แต่รอบนี้มาสอนให้ดูก็เลยแบ่งครึ่งให้ดูนะครับว่าวิธีการเล่นสองจอเนี่ยทำยังไง วิธีที่เราจะเล่นสองจอแบบแบ่งครึ่งเนี่ย เวลาเราเลือกเลือกหน้าจอเนี่ย เราจะใช้การกดคลิกขวานะครับที่หน้าจอนั้น เพราะว่าเวลาถ้าเรากดคลิกซ้ายเนี่ย สมมติว่าผมเลือกหน้าจอนี้อยู่ใช่ไหมแล้วถ้าผมคลิกซ้ายหน้าจอหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการเดินแทน มันก็จะเสียเสียหลัก ก็เลยจะใช้คลิกขวาแทนครับ เวลาอย่างเช่นเราจะเลือกจอนี้ใช่ไหมแทนที่เราจะคลิกซ้ายเนี่ย มันเดินเราค่อยกด skill เนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นคลิกขวาแทน สมมติผมเดินเดินอยู่ ผมก็ขี้เกียจกด Ultimate Tab เนี่ย ผมก็กดคลิกขวาแล้วก็กดฮิวได้ กดคลิกขวาทีเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะกดคลิกขวาค้างแล้วก็ลากเพื่อความชัวร์ก็ได้นะ ปกติผมจะคลิกขวาลากแล้วก็กดเลขหนึ่งฮิวอย่างนี้อ่าประมาณนี้ ส่วนวิธีสลับหน้าจอเนี่ยก็ไม่ยากครับ มีสองแบบก็คือ อันนี้แบบที่ไม่ใช้ Ultimate Tab นะ ก็คือการกดคลิกขวาที่หน้าจอ แล้วก็สลับไปสลับมานะแบบนี้ ผมก็จะข้ามไปข้ามมาแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองลากให้ดูสัก สามสี่ตัว ขอบัฟก่อนนะครับ เดี๋ยวตาย โอเค เราก็ตามเลย สมมติว่าเราลากเนี่ย ผมก็จะกดคลิกขวาจอนี้แล้วก็ฮิวอ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ผมก็จะกดสลับไปสลับมา ก็กดแค่เลขหนึ่งปุ่มเดียว อย่างนี้ครับ ผมลืมใส่ skill ล่างครับ ขออภัย โอเค ผมก็จะกดสลับไปสลับมาแค่นี้นะครับ คลิกขวาหนึ่ง คลิกขวาหนึ่ง คลิกขวาหนึ่งไปเรื่อยครับ อ่า นี่ก็จะลากได้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่ผมเล่นประจำเนี่ยผมจะใช้วิธีหนึ่งนะก็คือการใช้ Ultimate Tab นะครับ เพราะว่าการกด Ultimate Tab เนี่ยมันจะไวกว่านะครับ สำหรับผมนะ แต่ถ้าสำหรับคนอื่นเนี่ยบางคนอาจจะใช้วิธีตะกี้ก็คือการคลิกขวาที่หน้าจออาจจะไวกว่า ขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วก็ความเร็วของแต่ละคนนะ โดยวิธีการที่จะใช้ Ultimate Tab กดสกิลเนี่ย อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการตั้งค่าสกิลนะครับ สกิลที่เราจะกดคือเลขหนึ่งนะครับ เป็นสกิลหลักของทั้งสองตัว โดย Ringmaster เนี่ยผมก็จะใช้เป็น heal นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสกิลลากนะครับ เรามาเริ่มกันเลย วิธีการสลับหน้าจอแบบเร็วแบบผมนะครับ ก็คือ เรานิ้วนิ้วโป้งเนี่ยวางไว้ที่ Ultimate ครับ อ่า ส่วน นิ้วนางเนี่ยวางไว้ที่ Tab ครับ แบบนี้ ส่วนนิ้วกลางเนี่ยให้วางที่เลขหนึ่ง เราจะใช้แค่สามนิ้วนี้เท่านั้นนะครับ ในการ สลับหน้าจอแล้วก็ลากสกิลด้วย วิธีง่ายมากครับ กด Ultimate ก่อน แล้วก็กด Tab หนึ่งทีปุ๊บ อ่า มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ครับ แล้วก็ ปล่อยครับ แล้วก็กดเลขหนึ่ง ใช้นิ้วกลางกดเลขหนึ่งครับ แบบนี้ จะเห็นได้ว่าตัวละครเริ่มไล่สกิลแล้ว แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ Ultimate ค้าง Tab หนึ่งที ปล่อย เลขหนึ่ง Ultimate ค้าง Tab หนึ่งที ปล่อย แล้วก็เลขหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยครับ ลองฝึกดูครับ เวลาฝึกก็ใช้สกิลที่ไม่ล็อกเป้านะครับ เราจะได้รู้ว่าตัวละครของเราเนี่ย มันทำงานหรือเปล่า มันฮิวไหม มัน buff หรือเปล่า อ่า เราก็ฝึกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ฝึก ฝึกพยายามให้ความเร็วเนี่ย มันต่อเนื่องจนแบบที่ว่า มันสามารถไล่ได้ต่อเนื่องแบบไม่ติดขัดนะครับ วิธีดูว่ามันไล่ไม่ติดขัดหรือเปล่า คือเวลาที่เราไล่สกิลหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะมีหลอดตรงนี้ใช่ไหมครับ ไอช่วงที่เรากำลังไล่ เราสามารถกดก่อนได้เลย อย่างนี้ปุ๊บ อ่ะนี่ผมปล่อยนะ เห็นไหมว่ามันจะฮิวต่อสองที นี่ ถ้าเกิดว่าเราทำเร็วพอเนี่ย เราสามารถที่จะ กดทิ้งไว้ให้มัน run อีกรอบหนึ่งได้ ในจังหวะต่อไปที่เรากดสลับหน้าจอไม่ทัน เราก็สามารถทำได้ เห็นไหม มันก็จะไล่สองที ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับ คือมันไล่ทิ้งไว้ได้นะครับ หนึ่งครั้ง อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าถ้ากดเร็วๆเนี่ยจะเป็นไง อันนี้คือความเร็วที่ผมใช้ปกตินะ ก็จะมานี้ กดเป็นจังหวะครับ อ่า ลองดูที่แป้นก็ได้ครับ ผมจะกดเรียงเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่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  แบบนี้ ผมจะใช้แค่สามนิ้วนะครับ สังเกตได้นะครับ คือผมนิ้วผมจะอยู่แค่นี้เลยครับ สามนิ้ว ล็อกปุ่มได้เลย ถ้าฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินครับ อ่า เดี๋ยวมาลองลากจริงให้ดูเลยนะครับ อ่า ไป นี่ครับ ลองลากจริงดู อันนี้ก็คือความเร็วที่ผมใช้ปกตินะครับ ผมก็กดรัวๆเลย ง่ายดี ก็ไปลองฝึกกันดูนะครับ ถ้าทำได้ก็จะเล่นสบายมาก เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะสอนล่าบอส แบบสองจอให้ดูนะครับ แบบใช้ Holy Cross ด้วย เพิ่มบัฟด้วยครับ ก็ลากไป ฝึกไปเรื่อยครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็อีกทริคหนึ่งที่ผมใช้นะครับ คือเวลาที่เราทำอย่างเงี้ย เราจะใช้ได้แค่ skill หนึ่ง skill เดียวใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถกด buff กดยาได้ วิธีที่ผมใช้เนี่ยก็คือ เวลาที่ตัวผมล่างเนี่ย แล้วตัวผมจะตายเนี่ย ผมจะเปลี่ยนจากเลขหนึ่งเนี่ย มาเป็นเลขสองแทน สมมติว่าเมาส์เนี่ย เมาส์คุณจะต้องอยู่ที่จอหลักเสมอนะครับ เพื่อที่จะไว้เดินหรือทำ action ต่างๆเนี่ย เราก็จะใช้เมาส์จะอยู่จอหนึ่งเสมอ เพราะว่าจอจอรองเนี่ย Ringmaster เราเนี่ยจะใช้แค่ heal อย่างเดียวนะครับ สมมุติว่าผม heal heal อยู่เนี่ยผมกดลากอยู่ใช่ไหมลาก heal ลาก heal อย่างเงี้ยปุ๊บตอนนึงผมเห็นว่าท่าผมไม่ดีแล้ว ตัวหลักผมจะตายแล้ว เลือดใกล้หมดแล้ว ผมจะต้องเพิ่มเลือดให้ไวกว่านี้ก็คือ แค่ heal อย่างเดียวมันไม่พอเนี่ย มันจะต้องใช้ยาด้วย วิธีใช้เนี่ยก็คือเอาวิธีแรกที่ผมบอกไปเลยก็คือการกดคลิกขวาที่หน้าจอ จากนั้นเราเปลี่ยนเลขหนึ่งเนี่ยไปเป็นเลขสองแทน อันนี้เราต้องฝึกฝึกบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันได้ใช้จริงบ่อยด้วย อ่าวิธีง่าย สมมุติว่าเรารัวปุ่มอย่างเงี้ยอยู่ปุ๊บตัวละครใกล้ตายปุ๊บเราหยุดก่อน กดคลิกขวาหนึ่งทีที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็กดเลขสองนิ้วเนี่ยจะขยับมาแค่นิ้วกลางอย่างเดียวนะครับ ก็คือจะขยับมาแค่หนึ่งกับสองอย่างนี้ แล้วก็กดคลิกขวาสองแล้วก็ค่อยกลับมา loop Ultimate Tab หนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง เลือดจะหมดปุ๊บกดคลิกขวาสอง ปึ๊บแล้วก็สลับมาวนลูปใหม่ มานาจะหมดก็คลิกขวาสาม อ่าอันนี้เราก็จะฝึกเรื่อยๆครับคือสามปุ่มเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยต้องเป็นอันที่เราใช้ ถนัดง่ายที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปตั้งปุ่มสี่ปุ่มห้าปุ่มหกเนี่ย มันจะทำให้ นิ้วเรามันอยู่ไกลเกินไปทำให้เราจะ ไปไม่ถึงหรือว่าลวนได้นะบางทีเรากดไม่ถึงเนี่ยเพราะว่านิ้วพันกันก็มีอ่าประมาณนี้ ยังไงก็ ไปลองฝึกกันดูนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ